เนี่ย
จริงจริงจริง วิดีโอ ปะ ถ่ายวิดีโอนำเที่ยวด้วย
นี่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดชัยภูมินะคะ
เออ
เชิญชมด้านนี้นะคะ สวยงามมากมีนกบิน <laughs> เห็นไหมคะท่านผู้ชมเห็นไหมคะ เห็นนกไหมคะ นกกำลังโฉบบินค่ะ นี่ชัดไกด์นำเที่ยวค่ะ นางสาวกาญจนาจวงเงิน ไป ไป ตอนนี้ จะไปถึงจุดชมวิวสุดแผ่นดินนะคะ ตามมาค่ะ อันนี้คืออย่างอะ ตรงนี้ผาก่อรักนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกัน ผาก่อรัก ไปดูมันจะเหมือนผาก่อกองไฟหรือเปล่านะคะ ต้องเดินไปอีก 400 เมตรนะคะ ไกลมากค่ะไปไม่ถึง ไปอ่ะไม่ไปอ่ะ
ดีแล้ว
ตอนนี้ดอกกระเจียวยังไม่เกิดนะคะ มาชมวิวก่อน
เดี๋ยว ซีนเอ็กซเรย์สามสี่นำเที่ยว
<laughs>
สามสี่
พร้อมค่ะ <laughs> ตรงนี้เป็นห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำหญิงและห้องน้ำชายนะคะ มีจุดชมวิวค่ะ ตรงนี้ไม่สวยเท่าไหร่ค่ะ <laughs> อันนี้ม้ากระดกค่ะ
จังหวัดไหน
นี่จุดชมวิวสุดแผ่นดินนะคะ จุดนี้เป็นจุดที่สูงที่สุดของ เทือกเขาพังเหยค่ะ
สีลอก
อยากแนะนำให้เพื่อนๆมาเที่ยวชมนะคะ โดยเฉพาะแป๊กกระเจนค่ะ
ลง YouTube แล้ว